เออนะพี่น้อง บิ๊กเลยครับอ่าครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงเบิร์ดพามวลครับมื้อนี้ลุงเบิร์ดสิพาพี่น้อง ไป ใส่หนูครับ คือว่าลุงเบิร์ด สิไปใส่หนูก็มีนี่ครับ แห้ว ลวดของเฮา เป็นแห้วลวดแล้วก็มีกรงสองหลังครับ ลุงเบิร์ดสิพาไปใส่ ว่ามันสิได้บ่มื้ออื่น มื้อนี้ไปใส่มื้ออื่นนี่สิ ให้พี่น้องเบิ่งตอนไปยามเนาะครับเนาะ ไปครับพี่น้องไป นี่นะครับบริเวณ ที่เราสิใส่ ว่าสิมีหนูบ่มีหนูเนาะพี่น้องเนาะ เบิดสิใส่ หาควายหาเปียวมันก็เนาะ มีทางย่าง ทางย่าง พี่น้อง เดี๋ยวเบิดสิลองหาเบิ่ง หามันมี ไว้มัน คล้อง คล้องนี่มันน่าจะได้ สองหลังพี่น้องไป กล้าขึ้นต่อกัน ครับพี่น้องมื้อนี้จะพามายามหนู ลุงเบิร์ดพาไปยามหนูครับที่ใส่ไว้เมื่อวานน่ะเนาะครับเนาะ โอ้ยหนาวคักมื้อนี้ ไปพี่น้องไปพาไปเบิ่ง หาเลยลูกหาดมเลยดู หาดมเลยดู ถูกไหม ถูกหรือเปล่าดูสิ เร็วๆ มีหมูมีหมีไหมนี่ มีไหม มีไหมดูดิ มีไหม ไม่มี ตรงนี้ก็บ่มี เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยได้น้อยตัวเดียวครับ นี่น้อย ชิ้นน้อยครับ ชิ้นน้อย นี่ นี่ หนูซิ่งน้อยโอ้ยมาขาวน้อย ไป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  เตะเนาะไม่เนาะ โอ้ ตายแค่เลยมันจะจื้อพี่น้อง เย้ นั่น ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งบาท เออ ตัวบักใหญ่หนึ่งบาท ตายแกกแกก ตื้อ อืม ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง งามเลยมันนี่งามเลย เอางี้เลยมันนี่ ป้านก้อนนี่ก็ได้ตัวหนึ่ง มันนี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งเอาโอเค ใจ พี่น้องเจ้สุดยอดยอดเลยครับสุดยอดเลย เอาไงครับ โอ้ยตัวสำแขนไปเลยพี่น้อง อืมสุดยอด นี่พี่น้อง เมนูที่ลุงเบิร์ดเฮ็ด นี่ละปิ้งหนูเลยละอ้อมก็กินแล้ว หนึ่งมุกก็กินแล้วผัดเผ็ดก็กินแล้ว โอ้ยสุดยอดครับพุ่นนะ มีเมนูหลายอย่างมานี่ หนูก็มีครับ จัดเมนูปิ้งแล้วมานี่ พุ่นน่ะนางเอก กินข้าวแอปแป้ว ก่อน <laughs> บรรยากาศครับลุงเบิร์ดพี่น้องโอ้บรรยากาศพุ่นน่ะ อ่างกอตะไคร้อย่างดีพุ่นแหละครับ อ่างกอตะไคร้อย่างดีเนาะ สุดยอดครับ บรรยากาศกินข้าวมานี่ ตากแดดมันหนาวพี่น้องหนาว ชลบุรีสิบห้าองศาแล้วครับ มื้อนี้ อย่างนั้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ลุงเบิร์ดนำเด้อมื้อนี้ครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวก็ค่อยติดตามคลิปใหม่ครับลุงเบิร์ดเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ